จะเป็นยังไงครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนไอเดียเจ๋งๆ ที่อยู่ในหัว ให้กลายเป็นแอป AI ที่ใช้งานได้จริงขึ้นมาเลย โดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดสักบรรทัด แค่อธิบายสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่นี่แหละคือสิ่งที่ Google Opal กำลังจะทำให้เป็นจริง แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่ามันทำได้ยังไง ผมเชื่อว่าคำถามนี้เนี่ยน่าจะเคยแวบเข้ามาในหัวของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ คือเรามีความคิดดีๆ มีไอเดียอยากทำโน่นทำนี่เต็มไปหมด แต่สุดท้ายก็ต้องมาติดแหงกอยู่กับกำแพงขนาดใหญ่ที่เรียกว่าการเขียนโค้ด ซึ่งมันก็เป็นเหมือนประตูที่ปิดกั้นคนส่วนใหญ่ออกจากโลกของการสร้างเทคโนโลยีไปเลย ก่อนจะไปดูว่าทางออกมันเจ๋งแค่ไหนเนี่ย เรามาทำความเข้าใจปัญหากันก่อนดีกว่าครับ ว่าทำไมที่ผ่านมาเนี่ย การจะสร้างแอป AI สักตัวมันถึงยากเย็นแสนเข็ญ เปรียบเหมือนกับการปีนเขาเอเวอเรสต์เลย ที่มีแค่โปรแกรมเมอร์เก่งๆ ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะไปถึงยอดได้ โห อุปสรรคนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องรู้โค้ดแบบลึกสุดๆ แถมยังใช้เวลานานมากในการพัฒนาแต่ละที ไหนจะเรื่องเงินทุนอีกที่ต้องใช้กันเป็นก้อนใหญ่ ๆ ทั้งหมดนี้แหละครับ มันเลยกลายเป็นกำแพงยักษ์ที่ขวางไอเดียดีๆ ไม่ให้ได้เกิด แต่เมื่อมีปัญหาก็ย่อมมีทางออกครับ และแล้วพระเอกของเราก็มาถึง Google ได้ส่งเครื่องมือที่ชื่อว่า Project Opal เข้ามาในสมรภูมินี้ ซึ่งเป้าหมายของมันก็มีอย่างเดียวเลยครับ คือการพังกำแพงที่ว่านี้ให้ราบเป็นหน้ากลอง หัวใจของ Opal มีแค่ 2 คำนี้เลยครับ จำให้ดีๆนะครับ ไม่ต้องเขียนโค้ด และใช้ภาษาธรรมชาติ แปลง่ายๆก็คือ เราแค่สั่งงานมันด้วยภาษาที่เราคุยกันทุกวันนี้แหละครับ แล้ว Opal จะเนรมิตคำสั่งนั้นให้กลายเป็นแอปที่ทำงานซับซ้อนได้เองเลย แล้วที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือ ความเร็วในการเติบโตของมันนี่แหละครับ คือจากที่เปิดตัวแค่ไม่กี่ประเทศเมื่อต้นปี ตอนนี้มันขยายไปทั่วโลกแล้วนะ การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วขนาดนี้เนี่ย มันบอกเราได้ชัดเจนเลยว่า Google เอาจริงเอาจังกับตลาด AI แบบ No Code มากแค่ไหน เอาละครับ ได้เวลามาแงะกล่องดูข้างในกันแล้ว ว่าไอ้ความง่ายๆที่ว่าเนี่ย เบื้องหลังมันทำงานยังไงกันแน่ อะไรคือกลไกที่ทรงพลังของ Opal เรามาดูกันครับ คือกระบวนการทั้งหมดเนี่ย มันถูกย่อเหลือแค่ 3 สเต็ปง่ายๆ แบบเหลือเชื่อเลยครับ คือ 1. บรรยายไอเดียของเราเข้าไป 2. ให้ Opal สร้างมันขึ้นมา และ 3. เราก็แค่แชร์แอปที่เสร็จแล้วออกไปให้คนอื่นใช้ได้เลย มันคือการออกแบบที่เน้นความเร็ว และความง่ายเป็นที่หนึ่งนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรากำลังต่อเลโก้กันอยู่ ชิ้นแรกเลยที่เราต้องหยิบมาก็คือบล็อกสีเหลืองนี่แหละครับ หรือที่เรียกว่า user input มันทำหน้าที่เป็นประตูทางเข้าสำหรับข้อมูลทุกอย่างที่เราจะป้อนให้ AI ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ หรือไฟล์เสียงครับ ต่อมาก็บล็อกสีน้ำเงิน generate เจ้านี่แหละครับ คือสมองกลของจริง เป็นจุดที่ AI จะเข้ามาโชว์พลัง ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ข้อมูล หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาตามที่เราสั่งไปเลย และบล็อกสุดท้าย สีเขียว Output ครับ นี่คือส่วนที่แสดงผลงานที่ AI ทำเสร็จแล้วออกมา แต่ความเจ๋งของมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คือมันสามารถเชื่อมต่อกับโปรแกรมอย่าง Google Docs หรือ Sheets ได้โดยตรงเลย ทำให้เราเอาผลลัพธ์ไปทำงานต่อได้ทันทีแบบไม่มีสะดุด โอเค ฟังทฤษฎีมาพอแล้ว ที่สำคัญกว่าคือ มันใช้ได้จริงไหม แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไง เรามาดูกันดีกว่าครับว่า แค่ไม่กี่นาทีในการสร้างแอปด้วย Opal เนี่ย มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจได้มหาศาลขนาดไหน 500%ครับ ฟังไม่ผิดครับ 500%นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่พิมพ์ผิดนะครับ แต่มันคืออัตราการผลิตคอนเทนต์ที่เพิ่มขึ้นจริง ๆ จากแอปที่สร้างด้วย Opal นี่คือเสียงจากผู้ใช้จริงเลยนะครับ ที่บอกว่าแอปสร้างบล็อกด้วย AI เนี่ยช่วยเพิ่มผลผลิตได้ถึง 500%แถมยังลดเวลาทำงานไปอีก 75%แล้วที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ แอปที่ว่าเนี่ยใช้เวลาสร้างแค่ 2 นาทีเท่านั้นเอง แล้วมันไม่ได้มีแค่แอปเดียวนะครับ ดูตารางนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปหาลูกค้าใหม่ แอปทำเอกสารเสนอราคา แอปจัดการโซเชียลมีเดีย ทั้งหมดนี้ใช้เวลาสร้างแค่ไม่กี่นาที แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันส่งผลกระทบกับธุรกิจแบบมหาศาลเลย นี่แหละครับ พลังของระบบอัตโนมัติที่ใครๆก็สร้างได้ และพอเอามูลค่าทั้งหมดที่แอปเหล่านี้สร้างขึ้นมารวมกัน ทั้งจากเวลาที่ประหยัดไป ทั้งรายได้ที่เพิ่มขึ้น ตัวเลขมันไปจบที่ 210,000 กว่าเหรียญต่อปี โอ้โห คือมันเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากจริงๆ ครับ ความสามารถของ Opal นี่มันไม่ได้จบแค่ตัวหนังสือนะครับ แต่มันยังสร้างสื่อผสมอื่น ๆ ได้ด้วย ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลย สมมติเราขายของออนไลน์ แล้วต้องทำรูปโฆษณาเยอะ ๆ แค่เอารูปสินค้ามารวมกับข้อความโปรโมชั่น Opal ก็สร้างภาพโฆษณาให้เราได้แบบอัตโนมัติเลย นี่คือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและประหยัดเวลาสุด ๆ เลยครับ แน่นอนครับว่าเครื่องมือทุกอย่างเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดของมัน เหมือนของวิเศษของโดเรมอนนั่นแหละครับ มันไม่ได้ทำได้ทุกอย่าง เรามาดูกันดีกว่าว่า Opal เนี่ยเก่งเรื่องอะไร แล้วเรื่องไหนที่อาจจะยังไม่ใช่ทางของมัน พูดให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะครับ Opal เนี่ยเปรียบเสมือนผู้ช่วยสุดฉลาดในออฟฟิศของเรา เหมาะกับงานเอกสาร การวิเคราะห์ข้อมูล หรือสร้างคอนเทนต์มากๆ แต่ถ้าจะให้ไปควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม อันนี้คนละเรื่องกันเลยครับ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ข้อเสียนะ แต่มันคือการออกแบบมาแบบนั้นโดยเฉพาะ สถาปัตยกรรมของ Opal เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่องานที่ใช้สมองในออฟฟิศ ไม่ใช่การไปควบคุมแขนขาที่เป็นเครื่องจักรในโรงงานครับ เมื่อเรามองไปข้างหน้าเนี่ย Opal มันไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ แต่มันคือสัญญาณ สัญญาณที่บอกว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยี ที่กำลังจะเปิดประตูให้ทุกคนสามารถกลายเป็นผู้สร้างได้ นี่คือวิสัยทัศน์ของโลกอนาคตครับ โลกที่ไอเดียดีๆ จะไม่ถูกจำกัดด้วยความสามารถในการเขียนโค้ดอีกต่อไป แค่เรามีไอเดียที่ชัดเจน และคำสั่งที่เรียบง่าย ก็สามารถสร้างแอปอัจฉริยะขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น พลังที่แท้จริงของ Opal จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีครับ แต่มันคือการปลดล็อกศักยภาพ คือการมอบอำนาจให้คนธรรมดาธรรมดา สามารถสร้างนวัตกรรมด้วย AI ได้ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของธุรกิจ และอุตสาหกรรมต่างๆ ในอนาคต และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยครับว่า ถ้าเรามีคทาวิเศษแบบนี้อยู่ในมือ สามารถเสกแอป AI อะไรก็ได้ขึ้นมาในเวลาไม่กี่นาที แอปแรกที่เราจะสร้างมันคืออะไร นี่คือคำถามที่เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ